โอเค โอเค นี่ก็เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ขยายให้ดูเป็นศูนย์แล้วเนี่ย เป็นศูนย์แล้ว เป็นศูนย์แล้ว เป็นศูนย์ก็ไม่ต้องอธิบายแล้ว ว่าสิอธิบายอีก ปรากฏว่าเป็นศูนย์แล้ว ศูนย์ก็ไม่ต้องแล้ว โอเค งั้นเราก็จะไปเจาะแท่นนะครับทีนี้ เราจะเจาะโค้งนะครับ ปึ๊บ ไปเราจะทำการเจาะโค้ง เจาะโค้งครับพี่น้อง เจาะโค้ง โค้งแขวน แขวน แขวน ครับ ช้าหน่อยไม่เป็นไร เห็นปะ แมว ทำการเจาะโค้ง เจาะโค้ง มารูเจาะ ปึ๊บ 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 ผมว่าเอาอันนี้ออกก่อน มาดู กดนี้ออกดีกว่า มันจะได้ไม่เกะกะ แป๊บ ออกไปเลย จากนั้นเราก็จะเอาเครื่องเอาเป็นวาง เอามาร์กแล้วก็เจาะรู โอ้ อะไรล่ะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นเนาะ น่าจะเห็นเนาะ ผมไม่ได้ดูกล้องนะ มาร์กก่อน จะเจาะตามรอยมาร์ก มาร์กแล้ว แล้วก็เอาออกทีนี้ ออกมา ปึ๊บ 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 โอ้ ใส่สว่าน เอาสว่านก่อนละครับ ขอสว่านก่อน เดี๋ยวกดไฮไลท์